ไปค่ะ เราจะไปวัดเซ็นเซอร์ค่ะ ตัวนี้เป็นล้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ เป็นล้อมอเตอร์ brushless นะคะ ตัวนี้ 3,000 วัตต์นะคะ 60 โวลต์นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็เป็นมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะคะทุกคน วัดแบบนี้ได้เลยตามมองตามช่างทองได้เลยนะคะ ดูที่หน้าปัดนะคะ เราจะวัดว่าเซ็นเซอร์เสียไหมนะคะ
ก็ มอเตอร์ ตัวนี้เริ่มจากสายช็อตนะครับ สายตรงนี้ช็อตนะครับ พอเขาแตะกับเหล็กนะครับ
อ๋อสายอยู่ตรงนี้
ทีนี้ นี่นะครับ สายเดิมนะ สภาพสายเดิม
อ๋อ ขอให้กล้องนี้ดูด้วย นี่คือสภาพสายเดิมนะคะ
ถ้าสายเขาช็อตกับตรงคอเหล็กตรงนี้นะครับ ตรงเหล็กนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมาวัดให้ดูนะครับ อันดับแรกสายมอเตอร์นะครับ มอเตอร์3เส้นนะครับ มอเตอร์กำลังนะ มอเตอร์ยังปกตินะครับ แต่ทีนี้สายชุดนี้จะเป็นสาย hall sensor นะครับ ก็ เช็คก่อนนะครับ เช็คมิเตอร์ก่อนนะ มิเตอร์เข็มนะครับ ตัวนี้ ก็ เอาลบเข้าลบนะครับ บวกเข้าบวก เดี๋ยวลองสลับดูนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะหายไปเลยนะครับ ก็บอกได้คำเดียวนะครับ ว่าตัวนี้ช็อตแล้วนะครับ เพราะว่าเขาหายไปเลยนะ
ก็คือตัวเซ็นเซอร์ช็อตแล้วเนาะ
แล้วทีนี้ก็ ถ้าจะวัดละเอียดไปแต่ละตัวอีกก็วัดแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็หายไปเลยนะครับ นี่นะครับ เอามาแตะสีดำแล้วก็วัดแต่ละสีนะครับ นี่นะครับ บางตัวก็ขึ้นบางตัวก็หายไปนะครับ ก็สรุปแล้วก็ต้องเปลี่ยน ชุด hall sensor นี้ใหม่นะครับ ก็คือเขาช็อตแล้วนะครับ สาเหตุก็เกิดจากสายตรงนี้นะครับเขาช็อตนะ ที่โผล่ออกมาตรงคอ ก่อนที่เราจะขันน็อตนี้นะครับ โผล่ออกมาตรงนี้นะ เขาถลอกนะครับ ถลอกแล้วก็เกิดอาการ สายไฟชนกันนะครับ สายไฟเส้นใหญ่นะครับกำลังนะ ไปช็อตกับสายเซ็นเซอร์นะครับ หรือสายเซ็นเซอร์ก็ลงกาว ตัวนี้ก็ลงกาว ไฟมันก็วิ่งถึงกันนะครับ มาลงกาวตรงนี้นะครับ เขาเป็นแผลนะ เป็นแผลจุดเดียวกัน ก็ ตัวนี้ก็วัดให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครสนใจกด